ตำบักหุ่งจ้ะตำบักหุ่ง พอขวดแล้วล่ะ มาดูนะคะ ว้าว ผ่าน ลวกผักมาเบิ่งลวกผัก นี่จ้ะ อุ้ยร้อน ข้างบนนึ่งปลาถ้วยได้แล้วล่ะจ้ะ ข้างล่าง ลวกผักเสร็จแล้วเบิ่ง กะหล่ำจ้ะกับบักงูเงี้ยว สุกแล้วเดี๋ยวจะปิดเตาแก๊สแล้วปิดเตาแก๊สไปกัน ตักออกไปกินกันนะคะ เดี๋ยวนะคะหาถาดก่อน หาถาดมาวางนะคะ ต้องหาอุปกรณ์วางกัน ข้าวคู่หน่อย ตามด้วยถาด จ้ะ มาเด้อมาเด้อกินลวกกะหล่ำผักบักงูเงี้ยวจ้ะฮ้อนๆส้มตำนำกันแซ่บๆนี่ล่ะขั้นตอนในการทำกับข้าวของข้อย อันนี้คือลวกผัก ข้างบนกันหนึ่งปลาทูจ้ะเสร็จสรรพ พอสุกแล้วให้มันได้สองอันในเวลาเดียวกันสองอันไปเลย จะไม่ได้เสียเวลา เฮ็ดง่ายๆจ้าแนวกินบ้านๆบ่เฮ็ดหยังยากดอก นี่ มากินนำกันเด้อเช้านี้มาเด้อมาเด้อ ไป อันนี้ก็ปลาทูจ้ะ นี่ได้ปลาทูนำ ปลาทู โอ้โหมากินด้วย